Tan Tasty สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่แตนก็จะชวนทุกคนมาทำเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนกันนะคะ เราจะสอดไส้ด้วยซอสมะพร้าวอ่อนข้างในนะ เนื้อเค้กนุ่มๆฟูๆ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน เรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำเลยค่ะ เรามาเริ่มทำซอสมะพร้าวอ่อนกันก่อนนะคะ เริ่มจากใช้กะทิค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ เราจะคนให้ส่วนผสมละลายก่อนนะคะ อันนี้พี่แตนยังไม่เปิดไฟนะ พอละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเปิดแก๊สนะคะ เปิดด้วยไฟกลางๆก่อน แล้วเราก็จะคนให้พอร้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แล้วเราก็จะกวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งสุกนะ สูตรพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันได้ทีหลังเลยนะ อันนี้แป้งเริ่มสุกแล้วเราก็จะพักไว้นะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อให้ซอสมะพร้าวเซ็ตตัวค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมพิมพ์นะคะ พี่แตนใช้พิมพ์ สามสองหนึ่งเก้า เนาะ แล้วก็ถ้วยฟอยล์เบอร์ สามสองหนึ่งเก้า เหมือนกันค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมเนื้อเค้กส่วนที่หนึ่งกันนะคะ ก็พี่แตนใช้ไข่แดงหกฟองค่ะ แยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชเนาะ แล้วก็น้ำใบเตยค่ะ พี่แตนใส่กลิ่นใบเตยไปหนึ่งช้อนชานะคะ หรือว่าหนึ่งฝาก็ได้ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวนิดหน่อยค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ หยดก็พอ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ต่อมาเราก็จะทำการร่อนแป้งเค้กค่ะ ผงฟู ร่อนรวมกันเลยนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำการตีแมลงนะคะ เริ่มจากไข่ขาวหกฟองค่ะ ตีให้เป็นฟองนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ พอเริ่มเป็นฟองระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลทรายต่อค่ะ พอเราใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วนะคะ เราก็จะตีต่ออีกประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีนะ เราก็จะสังเกตดูนะคะ ก็จะได้ลักษณะของแมลงที่ตั้งยอดแหลมๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วพี่แตนก็จะเอาแมลงที่เราตีเสร็จแล้วมาผสมกับส่วนของไข่แดงที่เราผสมไว้นะคะ ตะล่อมคนให้เข้ากันค่ะ แบ่งใส่ประมาณสักสามรอบนะคะ สูตรของเนื้อชิฟฟ่อนเค้กพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ไปดูกันได้เลยนะ วิธีการทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ก็จะได้เนื้อของเค้กชิฟฟ่อนเนียนแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วพี่แตนก็จะตักใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็เอามาบีบลงในถ้วยที่เราเตรียมไว้เลย บีบรองก้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมเนื้อซอสมะพร้าวที่เรากวนทิ้งไว้นะคะ อันนี้พี่แตนเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็จะจับตัวกันเป็นก้อน แล้วเราก็จะบีบทับด้านบนอีกรอบหนึ่งนะคะ บีบให้เนื้อเค้กเสมอกับขอบถ้วยเลยนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนพี่แตนจะเอาไปลวกน้ำร้อนประมาณสักหนึ่งนาที อันนี้จะช่วยยืดอายุของเนื้อมะพร้าวให้นานขึ้นค่ะ อย่าลืมเปิดวอร์มเตาก่อนนะคะ เปิดวอร์มเตาให้อุณหภูมิคงที่ เปิดไฟไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ วอร์มเตาอย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเตาเลยค่ะ อบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ก็จะได้เนื้อเค้กออกมาแบบนี้เลย ใช้ไม้จิ้มฟันเช็คสุกหน่อยค่ะ ถ้าไม่มีเนื้อเค้กติดออกมาก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ เรามาดูเนื้อเค้กกันเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อเนียนนุ่มละเอียดมากเลยค่ะทุกคน เนื้อนุ่มหอมใบเตยแล้วก็หอมมะพร้าวอ่อนมากนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ สำหรับชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พี่แตนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ